มันมากแม่ ดีไม่ไหว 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 ดีดีไม่ไหว มันไม่ไหว มันไม่ไหว มันมากแม่ เช็ดไม่ไหวเล็ดไม่ไหวเวียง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 อีกไม่ไหวฟังไม่ไหวปัวไม่ไหว มันมากแม่ แค่ที่ไหน แค่ที่ไหน เห็นแบบนี้แล้วแค่ที่ไหน มันต้องไหล มันต้องไหล มันมากแม่ จึงไม่ไหว จึงไม่ไหว หน้าก็ตึงแล้วจึงไม่ไหวยั่วบท fierce ไป แค่นี้อ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาขอบคุณ 05 กันนะคะ วันนี้มาขอบคุณ 05 กันนะคะ เมื่อเช้าใครได้ดูไลฟ์สดบ้าง เมื่อเช้าใครได้ดูไลฟ์สดบ้างคะ ใครอยู่ในบ้าน <coughs> เฮงปังกันทุกคนเลยนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาขอบคุณ 05 กันนะคะกับจุดธูปน้องเมื่อเช้านะคะ จุดธูปน้องเมื่อเช้านะคะ 205 250 205 นะคะ แล้วก็อะไรนะ 524ตัดกันเล่นแตก 3 ตัวนะคะ จุด 2 แท่งเพราะว่าเราจะหาเลข 3 ตัวนั่นเองนะคะ ของน้องนะคะ จุดเมื่อเช้า ดีใจด้วย ดีใจด้วยนะคะ กับท่านที่โชคดีนะคะ ในบ้านเฮงๆปังๆกันหมดเลย เลขลับวงในเข้าจริงๆ เลขลับวงในเข้าจริงๆ เหลือเชื่อมาก ทีแรกเขาส่งมาให้นะคะ ทีแรกเขาส่งมาให้อาจารย์ว่าจะไม่ลงให้แล้วกลัวไม่เข้านะคะ บังเอิญว่าเข้าจริงๆ ตรงๆเลย ให้มา3เม็ด ให้3เม็ด 02 25 แล้วก็ 05 พอดีว่ามันมาตรงกันกับของอาจารย์ด้วยไง มันมาตรงกันกับเลขของอาจารย์ด้วยไง อาจารย์ให้รูดที่5รองที่0ใช่ไหมคะ ให้รูดที่5รองที่0แล้วมันเข้ากันกับเลขลับวงในที่เขาส่งมาให้ มาจริงๆเข้านะคะ พอดีในเพจของอาจารย์นะคะ บอกว่าให้ทักกด1เข้ามาเพื่อรับแนวทาง ไม่มีใครกด อาจารย์ก็ไม่ได้ส่งให้เลย แต่ก็เลขแนวทางของอาจารย์ก็ส่งให้เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ในบ้านของเขาจะโชคดีหน่อย ที่อาจารย์ที่ใครได้ดูฝันอาจารย์นะคะ ที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์ฝันเห็นกุมารทองนะคะ ที่ฝันเห็นกุมารทองทำนายตัวเลขมาได้คือทำนายตัวเลขมาได้คือ 002 กับ 503 นะคะ 002 กับ 503 นั่นแหละทำนายมาได้นะ แล้วก็เข้าจริงๆด้วย อันนี้ตัวนี้มันโกหกกันไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าอาจารย์ลงในคลิปให้ตั้งแต่วันที่12 อาจารย์ลงให้ตั้งแต่วันที่ 12 นะ ลงคลิปให้ตั้งแต่วันที่ 12 นะคะ อันนี้โกหกกันไม่ได้อยู่แล้วตัวนี้ แต่ใน YouTube ของอาจารย์ก็ลงให้ตั้งแต่วันที่ เหมือนกันลงเหมือนกัน สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะเมื่อเช้านี้มีคนติดตามอาจารย์อยู่ 18,000 นะคะ 18,000 อยู่หน้าจออยู่ที่1,000 กว่านะคะอยู่หน้าจออยู่ที่1,000 กว่าอาจารย์จุดธูปตัวนี้นะคะอาจารย์จุดธูปของน้องนะแล้วก็ของน้องก็เข้านะคะของน้องก็เข้าในบ้านแตกมีคนเข้าบ้านนะวันนี้เป็นวันแรกนะคะบอกว่าอาจารย์คะสนใจบูชาหนังสือเมื่อเช้าอาจารย์คะสนใจหนังสือค่ะแล้วเขาก็ทักไปแล้วเขาก็โอนมาเลยทีนี้อาจารย์ยังไม่ได้ดึงเขาเข้าบ้านอาจารย์ยังไม่ได้ดึงเขาเข้าบ้านอาจารย์ก็เลย กลัวเขาจะไม่ทันกลัวเขาจะไม่ทันทบไงก็เลยส่งให้เขาเลยส่งส่วนตัวให้เขาเลยแล้วก็เลขที่เขาฝันเขาก็ถามเข้ามาเพราะว่าเมื่อเช้านี้เขาขอให้อาจารย์ทำนายฝันให้ไม่ทันเพราะว่าเมื่อเช้านี้รู้สึกว่าคอมเมนต์มันจะประมาณ 4,000 กว่าคอมเมนต์นะแล้วอาจารย์ตอบไม่ทันไงอาจารย์ตอบไม่ทันเขาก็เลยตามอาจารย์เข้าไปตามอาจารย์เข้าไปก็บอกว่าอาจารย์คะ หนูฝันว่าแบบนี้แบบนี้นะแล้วอาจารย์ก็ทำนายฝันให้เขาไงพอทำนายฝันให้เขาแล้วมันมาตัวนั้นจริงๆไง เขาถูกเขาตามอาจารย์เข้าไปวันนี้เขาได้ไป300นะ ได้ไป300จริงๆแล้วก็แนวทางของอาจารย์ก็เข้ากับตัวที่เขาฝันแล้วก็ตัวที่เขาฝันก็เข้าเหมือนกันตัวที่เขาฝันก็เข้าแล้วก็ที่อาจารย์ทำนายให้เขาอะนะแล้วก็ แนวทางของอาจารย์ก็เข้าแล้วก็ส่งให้เขาแล้วก็พอดีเลขลับวงในให้มา3เม็ดเข้าเลยไม่ต้องกลับ ไม่ต้องกลับเลยเอา3เม็ดอะ จริงๆ3เม็ดไม่ต้องกลับเลย02กับ25แล้วก็05นะคะ แล้วก็ เลขของอาจารย์ที่ฝันก็503ของเขาที่ส่งมาให้คือ0คือ205นะคะแล้วก็มันก็มา05ของอาจารย์ก็มา05นะคะแต่ตัว4ของน้องแตกค่ะของน้องแตก3ตัวนะคะของอาจารย์จุดเมื่อเช้านะคะของน้องแตก3ตัวนะ ของน้องแตก3ตัวเมื่อเช้าใครได้ดูไลฟ์สดอาจารย์ก็จะจำได้นะคะเพราะว่าอาจารย์ ออกมาไลฟ์ตอนเช้านะคะเมื่อเช้านี้มีคนดูอยู่ 18,000 นะคะ 18,000 อยู่ที่หน้าจอของอาจารย์1,000 กว่านะคะ1,000 กว่าแล้วคือมีคนตามเข้าบ้านด้วยบอกขอบูชาหนังสือยังไม่ได้บูชาหรอกอาจารย์รีบรีบรีบส่งแนวทางของตัวเองให้เขาไปเลยกลัวเขาจะไม่ทันนะกลัวเขาจะไม่ทันก็เลยแบบโอ้ย พอดีว่ามันทันนะคะพอดีว่ามันทัน เมื่อเช้านี้คนดูเยอะมากอาจารย์ก็เลยแบบเหนื่อยหน่อยนะคะเหนื่อยหน่อยใช้พลังใช้เสียงเยอะมากแล้วก็เมื่อเช้าก็จุดธูปด้วยไงทำไมถึงต้องจุดใหม่ทำไมถึงต้องจุดใหม่เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันเสาร์ไงเป็นวันแรงไงเป็นวันแรงแล้วก็อาจารย์ก็เลยต้องจุดใหม่นะคะเพราะว่าแล้วเป็นวันหวยออกด้วยพอดีว่าของน้องก็เข้าจริงๆด้วยนะคะนี่ไงของน้องนะ ของน้องอะไรอ่ะ502นะคะ502ของน้อง502มันตรงกันกับ เลขลับวงในด้วยแล้วก็พอดีว่าทำไมอาจารย์ถึงจุด2แท่งอาจารย์ไม่เชื่อว่าจุดแท่งหนึ่งแล้วจะเข้า3ตัวตรงอาจารย์ก็เลยจุด2แท่งเพื่อที่จะให้เอาตัวหนังสือไปค้ากันบังเอิญว่ามันเข้าจริงๆค่ะ แล้วก็ตัวหนึ่งมันจะ254ของตัวหนึ่ง254นะคะถ้ามาค้ากันก็จะได้405ด้วยอย่างนี้ไงมันก็ จะไปเข้า3ตัวพอดีเมื่อเช้าก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับทุกท่านที่แบบได้ติดตามอาจารย์เมื่อเช้านะคะได้ติดตามเมื่อเช้าอาจารย์ไม่ได้หวง ตัวเลขของน้องเลยนะอาจารย์ก็วางให้แบบนั้นเลยอาจารย์ไลฟ์2ชั่วโมงนะคะเมื่อเช้ามียอดดูอยู่ที่ 18,000 นะคะแล้วก็ยอดกด ยอดที่แชร์ให้อาจารย์ก็ยอดที่แชร์ให้อาจารย์ก็ มี26ท่านนะคะที่แชร์ให้อาจารย์เมื่อเช้านะคะ แล้วก็อาจารย์ก็อวยพรให้เขาแบบว่าถ้าใครได้เห็นคลิปของอาจารย์ขอให้มีบุญสัมพันธ์นะคะขอให้มีบุญสัมพันธ์ขอให้แบบว่าดวงปังดวงเปิดดวงการเงินดวงการค้าดวงการขายเปิดนั่นเองนะคะอาจารย์ก็อวยพรให้เขาแบบนี้นะคะ และทำไมอาจารย์ถึงไม่สามารถที่จะลงในคลิปได้อาจารย์กลัวห้องปิวนะ กลัวห้องปิวนะคะแล้วก็เหมือนกับแบบว่า ถ้าเราลงก่อนหวยออกไอ้ทีหลังหวยออกนี่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยปลิวนะคะแต่ที่ทำไมอาจารย์ถึงแบบออกมากล้าที่จะออกมานั่งพูดเพราะว่ามันจะมีคำพูดที่แบบว่าหวยออกแล้วแม่นกันทุกคนแต่ทีนี้ทำไมอาจารย์ถึงกล้าพูดว่า กล้าพูดเพราะว่าอะไรอาจารย์มีบ้านอาจารย์มีบ้านทุกคนอยู่ในบ้านแล้วทุกคนรู้ดีว่าอาจารย์ให้ตอนไหนไงเพราะว่าแนวทางของอาจารย์ให้ตั้งแต่วันที่12นะให้ตั้งแต่วันที่12อาจารย์ถึงไม่อายที่จะออกมานั่งพูดนะคะแล้วก็อาจารย์เป็นพูดจริงอาจารย์เป็นคนขี้อายนะคะอันน่าเห็นไหมเราพูดถึงตัวเลขเยอะๆเห็นไหมมันจะไม่ คนมันจะหายไปเลย จริงคนมันจะหายไปเลยมันจะไม่เข้านะคะคนหายเมื่อเช้านี้คือ ใครเข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้อาจารย์นะคะเปิดการมองเห็นให้อาจารย์นะคะเปิดการมองเห็นให้อาจารย์หน่อยนะคะทุกคน ใครเข้ามาแล้วนะคะเปิดการมองเห็นให้อาจารย์หน่อยนะคะกดไลค์กดแชร์กดเคาะหัวใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ เรามาขอบคุณนะคะเรามาขอบคุณ05กันนะ เรามาขอบคุณน้องกุมารด้วยไงมาขอบคุณน้องกุมารด้วยนะคะที่เมื่อเช้าน้องได้แจกนะคะน้องได้ช่วยให้ทุกคนได้ปลดหนี้ปลดสินนะคะ ให้ทุกคนได้มีเงินก้อนโตนะคะได้ปลดหนี้ปลดสินนะคะน้องโอเคมากเลย เนี่ยคือของน้องเมื่อเช้านะของน้องเมื่อเช้านะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับหัวใจขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณ ฝนตกอีกแล้วฝนตกอีกแล้ว เหนื่อยกับฝนเหนื่อยกับฝนไปทำมาหากินอะไรไม่ได้เลยเหนื่อยกับฝนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไอ้นั่นกัน เราจะมาดูไอ้นั่นกันนะคะโอ้สงสัยเห็นตัวเลขนี่ละมั้ง ให้เห็นแต่น้องนะให้เห็นแต่น้องดีกว่า โอเค ให้เห็นแต่น้องนะ